ท่านก็แพ้ขาดก็ย้อนปิงกัดขานี่แหล้วก็ลองเบิ่งแล้วอ่ะ
เขาดึงออกแล้วก็แล้ว
มันบ่แล้วอันตีล่ะ
อ่ะตู้ตู้ตู้ กินปลาตลาดเรื่องปลาดี มันก็ดีใจเนาะ นั่นนั่นนั่น
ฮะ แต่
สุดแล้ว
ตัวละบ่
ใจเย็นมาดิ
ปลาคอบ่
จักนั่นนั่น
น่ะเฮ้ย
ใจเย็น
เออใจเย็นใจเย็น
บอกผู้ใด
จะบอกผู้ใดจะ
นั่นมันรักแล้ว บ่ทนมันดิพี่น้องเอ้ยถ่ายกล้องเด้อ เด้
สู้แล้วบ่
อเด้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 อฟอนรับไปก่อนไม่ใช่ว่ามันขึ้นมองนี้เอามาหน่อยแม่จึง
เออเอาให้เพิ่นหน่อย
มันจะมีกำลังใจว่ะใหญ่กว่าปลาดุกด้วย
เออ คนมาบ่ได้เป็กคนบ่เอาคืนให้พี่น้องโอ้ย
บ่บ่บ่ล็อกไว้ก่อนมันมันแห้ง พอเหยียบอยู่
มันแห้ง อ่าโอเคโอเค
เพราะว่าเมื่อกี้เขาเฝ้าเขาเห็นเจ้าถือลงแง่งมา
บ่
มันสิเลียนดอกพอเหยียบล็อกเลย
ของมันให้
ล็อกสองเทื่อเลยเทื่อที่สามมันไปแล้ว
ที่ถือคือเพิ่นวายดอกคือ
รถ
ที่ถือคือเพิ่นวายดอก
ไปเอาแหขึ้นพันแห
พันแหแล้วบ่
เออผมมั่นใจ
ว่าแล้ว
พันแห
พันแหแล้วบ่
บ่บ่มันได้อยู่นี่กำเลยนี่นี่
โอ
โอ้ย้ บ่แม่นเสี่ยวเนาะยังว่ามันขึ้นหมองนี้เนาะ
เออ บ่แม่นเซียวหมู่เล่นมึงบ่ว่าติ
ก็ยังว่ามันขึ้นอยู่นี่คอยเห็นน่ะน้ำหางขึ้น
เออ เออ
ท่านก็บ่ถือแหมาดอก
เอาพี่น้องโซ่เบิ่งปาดตัวใหญ่คือ
มึงยัง
นั่นนั่นนั่น
ยังสิไปอีกอยู่
ห่วยปาดพี่น้องตัวใหญ่คักวะ โอ้ สุดยอด
มาบ่เดียว
เออ
ของเที่ยลำห้วยก้อย ลำห้วยก้อย
เอาไปขึ้นไปไกลๆว่าติมันสิหลุดมือ
เออ ยังว่าล็อกไปแล้วยังว่าอยู่
ห่วย
เอาบัดนี้บ่ไปใส่ละบัดนี้มันไปมันเก่งกว่ากูคนละคันไปบานนี้
ข่อยก็คนถืออย่างเดียว
เออเอาบัดนี้เอ็ดเอา
เออ เดี๋ยวล่ะ ว่าต้องให้ข่อยจับบ่
เออเอ็ดเอา
มันบ่
รีวิว
พี่น้อง
เออ
ปลาคอใหญ่ได้จนได้พี่น้องโอ้โหย
เห็นป่ะ เห็นบ่เขาว่ามันน้ำหางขึ้นเขายังว่า
แม่นครับ เอ้ยใส่น้ำไว้ใส่น้ำไว้
ล็อกดีๆล็อกมัน
ฮะล็อกไว้ล็อกไว้
ปลามันต้มอยู่มั้งนี่
โอ้โห โอ้ยตัวโถตัวบเลยมือนี่ตัวที่เสียดายแฮง
โอ้ยน่าจะมีเวลาเนาะนั่งเกี่ยวปลาพ่อนปลาก็เนี่ย
ที่มีเวลาใส่มาหอดแต่เช้าผมว่าตัวไปหมหัดมงนี้อยู่ โทอยู่หน้าบ้านอยู่ ไปอีกไปอีก <laughs> โมงหอดแปดโมง
มันก็ดีก็ดี
อืมก็ประมาณแหแตก
อืม เออจังซี่เนี่ยแม่ เราแตกวันไหนครับวันนี้เนี่ย
<laughs>
ว่า
แม่งปลาคออยู่ปลาดุกอยู่นี่ปลาคออยู่นี่นี่เอง
กูว่า
จะพึ่งกู้หัวหน้าจะพึ่งกู้
ว่าถ้าเหยียบอยู่ในเหยียบในแหหรือเหยียบนอกแห
เหยียบอยู่นอกแห
ว่ามันก็อยู่นอกแหมันเลยปลาเนาะ นั่นนั่นมึงคัก อย่าทิ้งอย่าทิ้งมันนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาดุก
ตี ปลาดุกบ่
เออจิกตีนเลย อย่าทิ้งมันนี่ปลาดุกใหญ่
ชิชิกเตียนอีกแล้ว
จิกตีนหรือว่าให้ไปอย่าทิ้ง อย่าทิ้งอย่าอย่าอย่าหื้อแห
เอาอันนี้แท้ เออ
ถึงแล้วมักไว้เลย
เออ
ปลาดุกใหญ่
แต่ปลาค่อใหญ่ยังอยู่อยู่เด้อ
เออปลาดุกที่ว่ามันบอดเนี่ยยัง
เออ
ถึงแล้วมึงขึ้นไปไว้ตู้ให้ไปกูจะเอาผู้เดียว ขึ้นไปทุกคน ขึ้นไปทุกคน
เออเอา
ขึ้นไปทุกคน
ผมก็อยากไปดู
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ครับฮะ
ล็อกแล้วขึ้นไปทุกคน
เออ
เนี่ยจิกตีนหรือว่าสิ
เออเออ
ขึ้นไปกูล็อกแล้วดิขากูล็อกแล้วดิปลาดุกใหญ่
โอ้ จัก
จักสีฟังเอาความไหนวะ
ไปวันนี้ขึ้นไป
บ่ปลาปลาค่อใหญ่ยังเหลืออยู่เด้อ
เออขึ้นไปยังวะ
เอาครับครับคุณก็คือ
ล็อกแล้วดิเอาพาดี พักกระเดามีอะไรเกี่ยวมาดู
เราเราผมเก็บไว้แล้ว
โอ้ใหญ่ครับ
ฮะ
ใหญ่ครับ
นี่ครับก็พอจะมุดดิปุ๊บ
พี่ไม่ว่าทางไงวะเอฟ มันก็ละเซียนแล้ว ถ้าลากแหงขึ้นฟังเลยป่ะนี่
ฮะ
ถ้าลากแหงขึ้นฟังอีก
มันพันไปแห่แล้วป่ะ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
หัวหน้า ปลาคอใหญ่ยังอยู่เด้อ ว่าเขาเหยียบอยู่นี่เขาไปตัวมันอยู่ในแหเขาเอออยู่ในหม้อกลางหม้อ
ทั่วปปันเลย ได้ละ
ปลาคอ
เบื่อปลาดุกกระสังมันตัวปลาคอเก่า เมื่อมาสั่น ดีกว่าบ่ได้
เออจับใส่กล่องเบื้องป๊อดยังอีกตัวหนึ่งอยู่ด้วยเนี่ย
ดีกว่าบ่ได้
โอ้ย
ดีกว่าบ่ได้ทบแห่เลย
เออตัวใหญ่อยู่ด้วยน่ะ มันยังอีกตัวหนึ่งอยู่
แม่นบ่
เออผมเหยียบถืออยู่
เจ้าก็ว่าเหยียบน้องแห่สัก
เหยียบกระนองแห
มึงหัก ไป
โอ้ได้ถืออยู่ในนองแหอยู่
ว่ากำขึ้นก็ได้ ที่แรกว่ามันปลาดุกมันมึน
มันจะรุดมือเด้
โอ้ยผีมือแล้วรับไฟมาต้องห่วง้
โอ ยคันรุดมือเราก็เสียใจอีหลีเลยนี่
ถ้าว่าได้ล็อกคอเลย
อ่า บ่อยากเห็นภาพเด้ บ่อยากเห็นภาพทาปลาหลุดมือเด้
จับปลามันต้องมีเทคนิค
ว่า
เออเอาหัวเขา
เออ
คือไปเลย
เจ้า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 พอย่างขึ้นฟังแล้วมันสิหลุด เอ้าอยู่ไสแล้ววะ อันนั้นอยู่ไสโอ้อยู่นี่อยู่นี่
ถ่ายคลิปลงมาดิ
เออถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เอา นี่วันนี้ฝากไว้ที่คุณ ไป คุณละหักข้อพ่อเจ็บ แล้วไปล็อกข้อแล้ว
เอาเอา
เฮ้ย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  ไป
ว้ายมาโซ่ดิ
ยังอีกตัวหนึ่งขึ้นหน้าว่าแถวนี้
เนี่ย
ผมเหยียบถือตัวใหญ่อยู่
รอนี่ละมึงไปไกล กินหมาลงน้ำหมดเลย
เจ้าที่มาลองน้ำกับเบิ้งคอยพี่ดาบ
อยู่วะลูกอยู่วะ
เฮ้ยอยู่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 ถึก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 อยู่อยู่อยู่
อยู่วะ นั่นจะทิ้ง
นั่นนั่นนั่นนี่นี่ตีนผมนี่
อย่าทิ้งเจ้าหนี
เจ้านี้
อ้าวนั่น
เจ้าหนีพอเสียดปะนี่
ยังอยู่อยู่ยังล็อก
เจ้าซุนอยู่บ่
จูน
หนีขึ้นโคก
ไปสาบานได้มันยังอยู่อยู่
ขึ้นโคกไอ้เบิดปลามุนตม
ฮะ ปลามุนต้ม
ขึ้นโคกไอ้เบิดพอเสียด
แหมเมื่อกี้ไปเหยียบหัวตัวมึงใหญ่นึงตัวใหญ่กว่าหัวตัวเด้อ
ขึ้นโคกยังบอกอยู่
เอาค่อยเอาค่อยขึ้นได้เนี่ย
มาขึ้นมาเจ้า เออ
ขึ้นแล้ว
พอเสียดปะนี่ วนไปถ่ายอยู่แคมป์พุ่น ปลาบนตมปลาบนนี้
อยู่ในแหอยู่ในแหอยู่
เออ พอเสียดในเบื้องมาดิ นั่น
พ่อเราไป
พอล็อกแล้ว
ลองแล้ว มันก็เลยไปหาเจ้าไว้เนี่ย
แต่ ว่ามันมันวนรอบตีนแห่ในป่ามันเล่น ปลาตีนคนมันสิได้วนรอบนั่นนั่นน่ะ
บ่ จะล็อกไว้บ่เดี๋ยวนี้
ล็อกแล้ว
ล็อกจะล็อกไว้แล้วอู้อู้
เจ้า
โอ้
เจ้าขึ้นไปก่อนดีกว่า
เอาอะไรก็อีก
จะล็อก
น่ะผม
กูเลยมองนะ อย่าลงอย่าลงคอยเสียเอง
หาใหม่ลงอีก
ฝีมือเจ้าบัวเดึง
หาใหม่ก็ลงอีก
รอวะ ฝีมือสุเจ้าบัวเดึงขึ้นไปเลย
เอาขึ้น
คอยเทียบไว้อยู่นี่เขาบ่จริงอยู่
เอาขึ้นก็ขึ้นก็จะขึ้นไปกินเหล้าก็ได้เด้อล่ะ
ขึ้นไปเห็นแล้วซะ
โอ้ย
เบิ่งแล้วฝีมือบัวเดึง
เออเออพอเถอะเขาก็ว่าไปยัง ค่อยขึ้นมากินเหล้าก็ได้
คอยล็อกแล้ว
เฮ้ยมีลมมันสิใครแน่เว้ย
จังเย็นเว้ย
ว่างั้นบ่มีลมแดดหัวนะ
คือน้อยใช่ปะ
จับกล่องไว้ดีตรงนี้เด้อ ร่อนแหงแบบนี้
คือน้อยเนี่ยตัวเจ้าเหยียบเจ้าว่ามันใหญ่
ไงไง
ใหญ่ต้องมี อันนี้ตัวที่สองไว้ได้
อย่าพึ่งหือแหที่ล่ะ
ไว้ได้แล้ว
โซ่โซ่
บ่โซ่
ฮะ
บ่โซ่คอยเฮ็ดคือเก่า หันหัวเขาท้อง ปลาคอ
บ่เขาเขาจะได้เห็นน้ำ ใช่ล่ะโอ้ตัวใหญ่ตัวนั้นโอ้ย
ตัวเจ้าซุนตัวไหนบัดนี้
โอ้น้ำผมซื้อไปใส่พุ่น
ไม่ปวด
โอ้แล้วว่างตีนมาละ
อ้าว โอ้ พี่น้องตัวใหญ่นี่ <laughs> บ้าขนาดตั้งโขกหายาก
พี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวนี้นะเนี่ย
อืมตัวนี้ละคือ
ตัวนี้แหละมาสู้ดีเลย
งอ
เจ้าว่าตัวใหญ่เนาะ
เออเอา
เนี่ยละ
บาทนั่นเอาพูด
จะวาด โอ้
โอ้หอดพอดีวะ
คุณเอาไฟเราไฟเรา มามันจะตายไง ไอ้ลงน้ำอยู่ป่ะ กับลงมา
ลงมา
บ่อนงามบ่บ่บ่
ไม่เป็นไรคืน
บ่บ่อนงามมาดิ อ่า
ฮะ
เต็มที่ขึ้นไปเลยไปดิ
เอาจิ๊บมันไล่แล้ว
ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยบ่ทันได้ลงอยู่ไล่คืนอีกแล้ว
ขึ้นไปเลย
โอ้ยยังมาที่ได้หาน้ำกันวันพอลงนะ ไล่คืนอีกแล้ว
อย่าลงมาเลยบักกูเฮ้ย ว่าจะมาลงน้ำเจ้ากูห้อนไปลงน้ำตัว มึงมึงไปตะบนมึงหนีรัศมีกู เพราะปลาอยู่ในแหแล้ว
เป็นหยังบอกขี้ที่หอดงมป่าเนาะ
ข่อยสิได้ม่วนน้ำเจ้าเขาบ่ได้ม่วนจักเทื่อ
กูไล่ลวก
พอถึงแน่เจ้าก็ไล่แต่บ่ข่อยขึ้นโคก
มาที่สัน มาที่มาที่สัน
ฮะ
มาลุมน้องกันที่สัน
เอาลุ่มบ่
เอาทักเซ็กซี่ได้มาได้
ฮึบ
ปลา ตัวตึงไหนตัวนี้ ปลาก็ทั่วปลาเขาเขา
ฮะดูค่าย ตัวสุดท้ายพี่น้องป้าเขาเผางมบ่พอ ก็เลยลือแหขึ้นมาพี่น้อง
จนเหนียวจนว่าบ่ดิ้นโอ้
จนเหงา <laughs>
ปลาจนเหนียวหมด ไม่อยู่ไกลน้
ปลาจนเหงาเบิด
ปลาเขาเขา
ปลาเขาเผาพี่น้อง เออว่าแต่มันบ่มีเป็นไงอ่ะ
เออ
มันเขาเผาหาบ่พอพากันลือแหถึงในเผาอีกพี่น้อง
ปลาเขาเขา
อืม
ยาเสพติดก็มีความพยายามที่จะลักลอบนำเข้ามาอย่างล่าสุดนะคะ